ต้นนี้ย้าย
ย้ายตัวนี้
ย้ายจากทิศตะวันตก ย้ายจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก 1 เมตร ครับ ถือไปเลย พอดีมันสิมีปัญหากับแปลงนี้ นี่
อ๋อ
เออ ข้างหน้านี่ เพราะว่าเอาตามนี่เนาะ
แม่น
ขุดย้าย เพื่อเพิ่นมาว่า เอ้า หลักผมอยู่ตรงนี้มันไปไหน สิว่าเด้
<laughs>
เออ
รังวัดเราขึ้นย้ายมาที่ดิน
ครับ
พิกัดมันอยู่ที่
เสาขาดเคิ่งอยู่ตัวนี้
เนี่ย นั่นน่ะ มันบ่สมบูรณ์อีกเด้นะ
เออ
เอาขึ้นไปเถอะครับ
ครับ โอเค สิได้มีหลักฐานว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดโดยพละ
ไปปลูกบ้านแล้วเราขึ้นหน้าติดถนนหมดเลย
ครับผม
กบเลยครับ
ครับ ครับ กบเลย เลขเท่าไหร่ก่อน อิหยังก่อน 8 ชกเชอบ่
แม่น
<laughs> อ่านไม่ออก
6
เออ ประมาณนั้นล่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหนเนาะ
น่าจะกระแทกลงเลยแหละ ดูแล้ว ดินมือนะ จับไปหน่อย เสียงเจาะกระดานนะ ถ่ายตรงหลุมน่ะ ตรงนี้
ซื้อไหมล่ะครับ ผมจิ้มไปเนี่ยครับ ร้อนนั่นแหละ
ร่มไผ่เย็นดี
เสร็จแล้ว มาดูทำไมผมย้าย
ครับ
มันเลยเลื่อนสามตัวนี้
อ๋อ
หนึ่ง สองสาม
ครับครับ
มันจะกลับมา
แต่ตัวนี้ก็หดเข้ามา ครับผม
ใช่ แต่ตรงเนี้ยมันแก้ไปแล้ว ผมแก้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าคนแปลงมะพร้าวเขาวัดไปแล้ว
โอเค
สองตัวเนี่ย
ครับ
เราจึงได้ขยับจากตัวนี้
ครับ
เส้นดินสอนี่
ครับ
มันเลยกลับเข้ามาในรูปโฉนดของเรา
ครับ
เนี่ยต้องบอก
โอเคครับ
พี่เขาด้วยนะ มันจะได้ขยับเข้ามาในเขตคลองหน่อย
ครับ
ตอนแรกเราไปดึงจากตัวนี้มาไง
ครับ
ซึ่งเขาแก้ไปแล้ว กลับมาให้นี่สามตัว พี่ก็ย้าย ตัวนี้ขึ้นมานี่ใช่ไหม
ครับ
ตัวนั้นขึ้นมานั่น แค่นั้นแหละครับ เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ
โอเค
ผมจะส่งให้เลย อันนี้ที่พี่บอก
เดี๋ยวไอ้ที่เขาจดให้เนี่ยเป็นดินสอหรือเป็นอะไร
เป็นปากกานะ
อ๋อ ปากกา โอเค ปากกาผมจดเองแหละ
นี่ I5
อ๋อ
พี่ถ่ายมาไหม
ฮะ
พี่ถ่ายมาไหม
ถ่าย ถ่ายในโทรศัพท์
ตอนบ่ทันได้ท่วมหั้น หลับหูหลับตาตกทั้งคืนทั้งเว็นแฮงแฮง โอ้ เบิ่งเหอะพี่น้องเว้ย ผักข้อยนะไปเบิดละ หาต้นทุนใหม่ หาทางใดต้นทุนเนี่ยบัดเนี่ยวะ ป่ามันไปเบิด ว้า ว้า โง่ยไปเบิด เหลือย่อมเดียวน้อยๆ ป่าผักทางนั้นก็ไปเบิด <laughs> เบิด เบิด ไปเบิดแท้ๆ ผักป่านั้นหิ่งลาบหลายหัว ว้า เสียหายนี่ประมาณ 4 ไร่ เสียหาย ย่างไปเบิ่งน้ำห้วยกันเนาะบัดเนี่ย ห้วยใหญ่บัดเนี่ย อันทางนั้นห้วยน้อยละ น้ำล้น โอ้ย ลมหลาย ขี้เลน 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 โอ้ เนาะ ว่าล้นสู่ทาง มันเข้าทุกทางเลย โอ้ย นี่ เบิ่งด้วย อันนี้แห้งแล้วเนี่ย ว้า ล้นขึ้นมาฮอดเทิง โอ้ ว้า ยังเยอะอยู่น้ำอะ ว้า โอ้ ทางนั้นเซาะไปเยอะละ ตาฟังอะ ว้า อันนั้นเขามาตุงปลากัน ว้า น้ำวน มันล้นเข้าทุกทางแท้ๆทางนั้นเป็นเกาะกลางแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้มันก็ล้นตรงหั้น ตรงนั้นล้นขึ้นไปป้าหักขึ้นไปพุ่นอีกคือกัน ทาง ว่ามันท่วมบ้านเนาะ ข้ามถนนคอนกรีตไปเลย มันจะเป็นฝาย นี่มงดินตาสักนี่ก็ เสาะเข้าไปหลายละ โอ้ย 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 ลมคักแท้ตรงเนี้ย ไปได้บ่เนี่ย หลักแดนตาสักหลักนึงตรงนี้ไปอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในป่าหักติ บ่ล้มมุงนะมันดินไปแล้วเด้ บ่ละ เอาเพื่อนว่าหนาวสิเข้ามาแล้วหลังวันที่10นี่หนาวสิเข้าแล้วเหรอวะสัตว์ บ่กล้าแล้วสั่งเบียร์ไว้แล้วนะรุ่นต่อไปอ่ะ วันที่18 19เนี่ยแล้วมันสิปลูกได้บ่เนี่ย ฮะ ข้างล่างก็ปีนลงเลยมันเซาะล่างห้อมอ่ะ เนาะอันนั้นที่เขาเฮ็ดกันน้ำให้นะมันเซาะ ทางเฮิงพังแล้วข้างล่างปีนลงมาแล้วปูนนะนะ ปีนลงเบิดอิฐพังลงเบิดน่ะนะวะ โอ้เถียงหันยังอยู่เนาะ แข็งแกร่งอยู่เถียงอ่ะโอ้พี่หลักแดนเราอีกอะ หลักแดนตาสักนอนละง้างอยู่อย่างอีกอะวะ โอ้มาเป็นโพนมุงนี่แล้ววะ มุงนี่สูงเลยบัดนี้มันเซาะมาอยู่ที่เบิดอะ โอ้ปลาหักปลานั่นก็ได้วะ หัววิทย์อันไหนหัวยิงนะเห็นอยู่หันน่ะเนาะ เห็นหัวเดียว เออใส่ยาง หั่นมันไว้นะ อีกหัวนึงบ่เห็น มันน่าที่อยู่แถวนั้นนะวะ ถ้าบ่อยู่มันก็ต้องมาหมักอยู่แถวนี้นะเนี่ย บ่ได้เมียนดิ หัววิทย์หัววิทย์ เห็นหัวเดียว หัววิดก็ได้ โอ้ หัวมันค่อยนะ หัว อันนี้ลึกบ่น้อเนี่ย ลึกบ่เนี่ย ไปได้บ่เนี่ย โอ้โหโหโห ไปบ่ได้หรอวะ ลมแหะ ว้า มันค่อยอะทอนนะ มีเหลือน้อยเดียว น่าจะบ่ได้ผลผลิตแล้วล่ะ น่าจะเน่าหมดแล้วล่ะบัดเนี่ย เพราะมันขี้เลนมาถมเยอะแล้วเนาะ โอ้ย ตกหลุม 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 โอ้ ไปได้บ่เนี่ยล่ะ ลมแท้ อึด อึด โอ้ย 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 หนักทุเล อื้อหือ ว้า หัวมันนะ โอ้โห เอ้ย
นี่ต้องเอามาเสริม ตามคันนี้ ทะลุเข้ามาตั้งเยอะเลย แต่ก่อนอยู่นู่นเลย
หมายถึงคันนี้เหรอ
ใช่ ต้องเอานี่ ยูคา ยูคากี่ต้นไม่รู้ ยอด อันนี้ต้องเอาไว้ ปลาอีหยังแน่ล่ะ อ๋อ
นี่ ตรงนี้สวยดี
เดี๋ยวปีหน้ามันน่าจะไม่ลงนี่แล้ว มันอาจจะลงก็ไม่รู้ ผมจะซัดไปนี่ นี่ลงไปเยอะเลย เอาละ 3 วิ 3 นาที
นี่เขาว่า
ฮะ
ถืกบ่ ถืกคือเมื่อวานนี้บ่ เนี่ย อ้าวยายนี่อยู่หม่องเก่าอีกอะ ได้หอไฟคือเมื่อวานนี้บ่ วาดนึงนะ เจ๊ บนนี่ที่ถืกบ่เนี่ยปะเนี่ย เมื่อวานนี้บ่ตุ้งอยู่บนก็บ่ถืกนะ มาตอนฝนตกบ่ไหว ย่านฟ้า เลือกคือเก่าไหมเนี่ย โอ้ ลึกขนาด ฝนตกจะไปอยู่ไหนกันซะนะ
อยู่วัด พอดีเขาไปอันอยู่ศาลา ฝนแฮง
เอาม าเอารถเราก็อยู่